สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้นะคะทำสตอผัดกะปิ
หมูผัดกะปิ
หมูผัดกะปิใส่สตอ
อื้อหือ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สตอเยอะ มีเมนูที่แบบว่า ทำแบบสตอมันเยอะอ่ะ มันก็เลยมีหลายเมนูหน่อย
10 คะแนนให้10
น้ำพริกตาแดงยังมีอยู่นะคะ
10 คะแนนให้10วันนี้หมูผัดกะปิ
แม่บอกว่า10 คะแนนให้10ดีใจจัง
อร่อยมาก
เหลือต้มกะทินะคะ เดี๋ยวจะต้มอีกเมนูนั้น
คนรับป้าอ้อยดีใจตาย
ทำไปให้คุณป้าด้วยค่ะ เพราะว่าคุณป้าลูกสาวก็ชอบก็เลยทำไปให้
อยู่ก็ไม่รู้
น้องแจนน่าจะอยู่ น้องแจนชอบหมูผัดกะปิมาก ต้องฝีมือพี่โบเท่านั้น
แจนบอกเหรอ
ใช่
เออ
เพราะว่าเขากินรสชาติของเราแล้วมันอร่อย
จริง
<laughs> ทำเองชมเองนักเลงพอกระทะเบลเลอร์เลย
กระทะเบลเลอร์เลยอะ
ให้เขาไปหม้อนึง มาทานด้วยกันนะคะ จะบ่าย 3แล้วค่ะ วันนี้คุณแม่ก็ทานข้าวรอบที่2แล้วนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อด
อย่างนี้เลยอะ
อะไรเลอะค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ทุเรียน
หมูผัดกะปิอร่อยมาก ตายแล้ว ทำไมกับหุ่น
บุญรสทีหลัง เพราะว่าหน้าทุเรียน หน้าหมู <laughs> ค่อยรสทีหลังค่ะ กินไปเลยค่ะ เยอะ
อยากลดมาก
ตรงนี้
อืม
อาหารถ้าทำเองไม่ค่อยซ้ำ แต่เมนูมันจะเหมือนเดิมกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะซ้ำ
คือสตอมันมาเยอะอะจะให้ทำไง
สตอมาเยอะมาก
ลังใหญ่ ใจคนได้อะ พี่สาวน้องโบเจ้านั้นเขาก็เป็นคนแบบ ชอบกินอยู่แล้วไง
พี่สาวที่อยู่ที่ใต้เขาก็ชอบกิน อันนั้นก็ค้าแต่ของกิน สตอเอยลูกเนียงเอย ใครไปบ้านมันนะ สตอดองอ่ะ มีประมาณห้องหนึ่ง ใส่สตอดองที่เป็นกระปุก แต่มันชอบแจกคนเหมือนกัน แต่ต้องให้คนที่ถูกใจนะ ถ้าคนไม่ถูกใจนางก็ไม่ให้นะ
ขอซื้อยังไม่ให้เลยถ้าไม่ถูกใจ
ขอซื้อมันก็ไม่ขายถ้าไม่ถูกใจ
กับเรานี่ส่งมาโอ้โหเครื่องแกงด้วย
โอ้กับ หน่อไม้ดอง สตอดอง แล้วก็มีลูกเหลียงดอง นางชอบทำกับข้าว มาทานด้วยกันนะคะ
อร่อยมากเลยหมูกะปิ อร่อยกว่าทุกทีที่ทำอ่ะ
เพราะว่าที่มันอร่อยเพราะว่าคุณแม่เขาไม่ทานรสจัด ก็เลยทำแบบว่าเป็นภาค รสกลางๆ เด็กกินได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วของโบวี่ก็ต้องแบบเนี้ย <laughs> อย่าต้องเอาคนก็ได้ มาทานด้วยกันนะคะพี่ๆ
อร่อยสุดเลย
เดี๋ยวเพื่อนคุณแม่ก็ น่าจะมาทานด้วยนะคะ
ค่ะ
ไว้ให้แล้วอยู่ในกระทะ ยังไม่ได้เอาลง
มันก็โผล่มา
เดี๋ยวค่อยเอาลงเพราะว่า เวลาเขามาจะได้อุ่นร้อนๆไง
ใช่
กระทะไฟฟ้าเรามันมีใบเดียวไงมันก็เลยแบบว่า ไอ้นี่ไม่ได้
แต่แก๊สมีหลายแก๊สอยู่ เตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้าก็มี อินฟราเรดก็มี แต่เตาไฟฟ้าส่วนมากใช้ได้แค่กระทะ ต้องเป็นไฟฟ้า
หม้อแบบเนี้ย
ใช่ อันนี้เป็นหม้อแกงนะคะ
ไม่ได้ตักแล้วค่ะตกรอบไปแล้ว
กินยังไม่หมดเลย มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้คุณแม่ทาน
สวัสดีค่ะทานอย่างอร่อยอร่อย
คุณแม่ก็พูดเป็นไอ้นี่ไป
เต็มปาก
ส่งท้ายหน่อยค่ะ
แต่สตอนี่แม่แกะเองนะคะ
เห็นไหมล่ะ
แกะมาเป็นลังแล้วค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ